สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตใจเรามาตื่นรู้เติบโตจิตวิญญาณไปด้วยกันที่ช่องนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบพระคุณทุกการไลค์ทุกคอมเมนต์ และทุกการติดตามช่องนี้เรานำเรื่องราวการฝึกใจมาพูดมาคุยกันครับก็เพื่อไม่เป็นการเยินเย้อในคลิป อี พี หนึ่งของการยกขันครูเพื่อต้องการที่จะเรียนคาถาอาคมนะครับเมื่อท่านเข้าใจในเรื่องของการยกขันครูแล้วเนี่ยแล้วท่านอยากจะเรียนพวกวิชาคาถาอาคมผมก็จะมาแนะนำในคลิปนี้และจะบอกข้อเสีย ในเรื่องของคาถาบางอย่าง ว่าสมควรไหมที่เราจะต้องเข้าไปเรียนหรือไปศึกษาครับเมื่อยกขันครูแล้วเราอยากที่จะนำคาถาต่างๆมาใช้ก็ขอให้ท่าน ได้ไปท่องบนไปเปิดบทเจ็ดตำนานพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอะไรก็ได้ที่สมัยพุทธกาลที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสาวกท่านนำมาสวดใช้มีมากมายหลายบท การที่ยกขันนั้นก็เพื่อเป็นการเสริมกำลังใจของเรา เมื่อกำลังใจเราดี บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็มีอานุภาพสูงตามไปด้วยแต่อย่าลืมว่าเราต้องมีบารมีในด้านความดีหนึ่ง สอง ด้านของกำลังจากสมาธิ สองอย่างนี้สำคัญสามอำนาจแห่งบทสวดเขามีอำนาจของเขาในเรื่องของบทสวดขอให้ท่าน ไปท่องไปเปิดบทเจ็ดตำนานดูแล้วนำไปท่องใช้หากจะใช้ทำอะไรก็อธิษฐานให้ตรงตามที่ในบทเจ็ดตำนานสิบสองตำนานท่านระบุเอาไว้นี่ผมแนะนำตรงนี้เพราะว่ามันจะไม่เป็นการ มอมเมาหรือทำให้ท่านต้องงมงายเพราะบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี้สูงสุดสูงกว่าไสยศาสตร์มนต์ดำทั้งปวง ครับขอให้เราปฏิบัติความดีมันจะมีบารมีด้านความดีฝึกสมาธิมันจะมีกำลังจากสมาธิบทสวดในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมีพลังอานุภาพสูงมากขอให้เราครบ องค์ประกอบที่ผมบอกมานี้แล้วท่านจะสามารถช่วยเหลือคนที่ท่านรักหรือช่วยเหลือสังคมได้ในระดับหนึ่งครับส่วนในเรื่อง ไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับผมบอกไว้เลยว่าท่านที่รับขันแล้วอย่าไปแอบท่อง ถ้าไปเจอตำราที่ไหนก็แล้วแต่ท่านอย่าไปท่องเลยครับไม่ได้ก่อประโยชน์เลยแล้วพวกคาถามนต์ดำต่างๆเนี่ย มันเป็นของต่ำ มันขวางการไปสู่ความดีของพวกเราในเมื่อเราเป็นพุทธศาสนาแล้วเราต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาเข้าใจหลักธรรมะไว้ผมเห็นหลายแห่งนะมีวิชาคาถาอาคมมีวิธีการปฏิบัติต่างๆมากมายแต่ธรรมะไม่เข้าใจ ธรรมะไม่รู้ขาดปัญญาในด้านการปฏิบัติจิตเพื่อทางหลุดพ้นครับอันนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ก็มาศึกษาให้มากก็คือในเรื่องของทำอย่างไรจะให้จิตวิญญาณของเรา มีการเจริญเติบโตหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นหลักถ้าเรามีความชำนาญด้านนี้และ เราจะมาศึกษาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณด้วยดีมากครับนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วจิตของเราก็จะเป็น เขาเรียกว่าถ้าในมองในแง่กรรมฐานก็จะได้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานอารมณ์มันก็เป็นฌานถ้าเราระลึกถึงแบบนี้อยู่บ่อยๆก็คือบท บทสวดใน พุทธศาสนาของเราเนี่ยสวดบ่อยๆจิตมันก็เป็นกำลังสมาธิได้แล้วมีพลังในการที่จะไปทำน้ำมูกน้ำมนต์นะครับในการที่จะช่วยเหลือ ผู้คนที่ก็โดนสิ่งลี้ลับ เล่นงานนะเราสามารถช่วยได้ขอให้ปฏิบัติตามที่ผมบอกมาในตอนต้นให้ครบองค์ประกอบเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์กับโลกได้มากมายและไม่หนำซ้ำเราก็เกิดปัญญาจิตเราก็มีการพัฒนามีอารมณ์เป็นฌานด้วยครับมีประโยชน์มีกำไรหลายเด้งมาก เมื่อรับขันแล้วบางคนอาจจะอยากท่องคาถาอาคม ได้ครับคาถาอาคมอย่างเดียว ไม่ไม่ต้องเข้าไปลึกถึงเป็นพวกมนต์ดำเป็นคาถาอาคมธรรมดาที่จะนำไปก่อประโยชน์เขาเรียกว่าสายขาวก็จะแยกออกมาจาก พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เป็นคาถาอาคมอย่างที่ผมใช้สวดทำน้ำมนต์ช่วยเหลือคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังตอน ช่วงท้ายอันนี้ก็เป็นคาถาอาคมแต่เป็นคาถาสายขาวในการช่วยเหลือทอดถอนให้หลุดพ้นออกจากพวก ไสยศาสตร์มนต์ดำที่ก็ใช้คุณผีเข้ามาเล่นงาน คุณคนคุณไสยศาสตร์ต่างๆหรือเขาฝังรูปฝังรอยที่ สามแยกป่าช้าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดแรงอาถรรพ์เกิดวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้เขาได้รับผลกระทบในการดำเนินชีวิตมีผลกระทบต่อจิตใจและมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเราช่วยตรงนี้ได้ ครับนี่ก็คือในเรื่องของคาถาอาคมนำส่วนที่ก่อประโยชน์จริงๆมาท่อง ให้ขึ้นใจ ส่วนไหนที่เป็นคาถามนต์ดำนะครับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำอย่าไปท่องเลยผมแนะนำห้ามไปท่องเพราะว่าท่องเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีผลในการเข้าตัวเราหนึ่งอาจจะผิดครูเพราะเราไม่มีครูถึงมีครูมาสอนมนต์ดำเราก็อย่าไปเรียนเพราะการเรียนแล้วเราต้องรักษาให้ได้มันมีข้อห้ามหลายๆอย่างมากมายแล้วเราอาจจะรักษาได้ในช่วงแรกและช่วงต่อๆไปในช่วงที่ดวงชะตาชีวิตเราอำนาจกรรมอำนาจบาปมันมาให้ผลพอ ช่องว่างมันเปิดไอ้พวกไสยศาสตร์มนต์ดำที่เราเรียนไว้เนี่ยมันจะมีพวกครูผีพวกอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นแหละพวกวิญญาณไม่ใช่ของดีครับมันเป็นของต่ำผีตายโหงพวกเปรตพวกอสุรกายพวกนี้ เราอย่าไปรับใช้เราอย่าไปใช้มันเราอย่าไปกราบไหว้มันเรากราบไหว้คุณพระรัตนตรัยเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีโทษ ทุกสิ่งครับมันอาจจะมีคุณในตอนแรก มันมีโทษตามมาในตอนหลังเพราะว่ามันมีช่องว่างในดวงจิตวิญญาณของเรามันไม่ได้มีบารมีคุมได้ตลอดเวลา ผมจึงไม่แนะนำให้ท่านที่ชอบในเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำเข้าไปศึกษาหรือไปแอบท่องตำราจากที่ไหนมาก็แล้วแต่ผมมีครับตำราเก่าในเรื่องมนต์ดำ ผมอ่านแต่ผมไม่ท่องแล้วผมก็เผาไฟทิ้งทั้งหมดเลยแต่ผมมาเรียนพวกคาถาอาคมสายขาว นะตามที่ครูบาอาจารย์ มอบให้ผมมาก็คือพ่อของผมพ่อผมก็ได้มาจากคุณตา คุณตาผมนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคเป็นลูกศิษย์สายคารวาสครับก็ผมก็รับถ่ายทอดมาเป็น สืบทอดกันมา ก็ผมก็อาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายครับที่จะนำมาใช้ประโยชน์กับโลกแต่ผมมองแล้ว มันก็ไม่ได้ ทำให้เราเกิดปัญญานะครับปัญญาที่เราจะเกิดได้คือธรรมะที่ผมได้มาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่แหละธรรมะที่ทำให้ผมเกิดปัญญาและผมมีความเข้าใจในเรื่องของ จิตวิญญาณของเราที่จะหลุดพ้นได้มากคือธรรมะอยากให้ท่านศึกษาธรรมะแบบง่ายๆจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปฟังคลิปท่านดูก็ได้ครับมีมากมายหลายช่องเลยเพื่อนๆยูทูบเบอร์มากมายที่นำเสียงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาแต่ถ้าท่านฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจตีความไม่ออกก็มาสอบถามผมได้ที่ช่องนี้ครับผมยินดีที่จะนำมาขยายความเอากันแบบง่ายๆปฏิบัติกันง่ายๆเอาใจเข้าถึงได้แบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสมากด้วยทำกันไปครับเพื่อจิตหลุดพ้น ส่วนไสยศาสตร์มนต์ดำนั้นพยายาม ตัดออกผลักออกไปครับอย่าไปท่องอย่าไปเรียนมันไม่ได้ก่อประโยชน์และมันเข้าตัวทำให้ชีวิตเราตกต่ำ บาปกรรมก็จะทำให้จิตวิญญาณของเรา ก่อนที่จะตกนรกไปรับโทษทันนั้นมันก็จะกลายเป็นสัมภเวสีรอเวลาไปสู่ภพนรก วนเวียนบุญก็รับไม่ได้ ทุนทุกข์ทรมานแสนสาหัสถ้าหากท่านมีทิพจักขุญาณมองเห็นเหล่าสัมภเวสีที่มีบาปเนี่ย รูปร่างหน้าตาก็ไม่เหมือนคนนะครับ ไม่เหมือนเลยเพราะไม่มีอำนาจบุญเลย น่าเกลียดน่ากลัวมาก นะผม ไม่อยากจะบรรยาย ครับ ก็ถ้าหากเราเป็นคนที่มีบุญเนี่ย เราก็จะไปสู่ภพภูมิแห่งความสุข จิตวิญญาณของเราถ้าขั้นสูงเราก็ไปสู่ พระนิพพาน นี่คือทางที่ขาวสะอาดที่สุดเราต้องเกิดปัญญาให้ได้ในทางการปฏิบัติจิตเพื่อการหลุดพ้น เมื่อรับขันแล้วก็อย่าไปศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าจะมีครูมาสอนหรือไปแอบท่องตำราเองในเรื่องของเดรัจฉานวิชาเพราะจะทำให้ชีวิตของท่านตกต่ำและดวงจิตวิญญาณของท่านจะรับทุกข์ทรมานเมื่อตายไปแล้วอย่าง ไม่รู้จบสิ้น ให้ท่านไปท่อง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบทในเจ็ดตำนานสิบสองตำนานครับขันที่ยกครูนั้นถือว่ามีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูเราดีกว่าแล้วก็อานุภาพจะสูงกว่าพวกเดรัจฉานวิชามนต์ดำ ครับก็คุยกันแบบเข้าใจง่ายๆทุกๆคนเข้ามาฟังแล้วก็จะเข้าใจผมจะไม่เป็นเรื่องราวผมนึกอะไรได้ผมก็จะพูดพูดพูดนะฮะตามสิ่งที่ผมนึกได้ ท่านผู้ชมผู้ฟังอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาผมก็จะนำมาทำคลิปคลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี สอง ในเรื่อง การยกขันครูแบบไม่มีครูหรือจะมีครูก็แล้วแต่จงหลีกเลี่ยงในเรื่องเดรัจฉานวิชาให้ท่านไปศึกษาพุทธาคม หรือบทสวดในเจ็ดตำนานสิบสองตำนานแล้วนำมาใช้ประโยชน์ทำจิตของเราให้สูงขึ้นเพื่อการหลุดพ้นปัญญาเราต้องเกิดด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ
ขอน้อมนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัย แก้วทั้งสามประการพระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระธาตุศิลามณีพระศรีสันเพชร พระธรรมเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็จบข้าพเจ้าขออาราธนาเข้ามาอยู่ในดวงจิตในหทัยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอให้พระสิทธิเดชเดชะ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อกวยสุจินทโรหลวงพ่อละเอียดอัคระหลวงพ่อป้านโสนโทหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านปู่พระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ได้โปรดจงมาปฏิทิแก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิดข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ คุณครูบันทิยาจงมาปฏิทิประสิทธิประสิทธิ สัพเพกาเมตรูเปหิคริสิขระตเตกันตะวิเคปิมาเนทีเประเทตคาเมตรุนวะหาเนเคหวตุมิเกเตภูมาจยันตุเทวาทละทละวิสเมยกคันทัปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุริตวะตนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตา อิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควานิจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควานัตตาสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควา นิจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควานัตตาสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสุญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสุญญังนิพพานังอิภวาทุกขังสุญญังนิพพานังอิติปิโสภควานิจจังสุญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสุญญังนิพพานังอิติปิโสภควาทุกขังสุญญังนิพพานัง อิติปิโสภควานิจจังสุญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสุญญังนิพพานัง พุทธกาโมละเพพุทธังธนะกาโมละเพทานังอัตถิกามีกายะยายะเทวานังพุทธังสุตวา ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวะหนังจตุสัจจาสพังรสังเยเปวินสุนาราสภาตนังราตโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสเพปฏิติตามายหังมัจเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตมยังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตมยังเรสภาคุณากโตหัตถเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจตกิเนโกนันโยปิปาสมิง สุวิโยวะอังกโลนิสิโนสุริสัมปันโนโสภีโตวุนิปุขโวกุมารคตโปเถโรมเหสีจินตวาตโกโสมยังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณาโรตุโนคุลิมาโลเจ้าปาลีนันตสีวีเถราปจเยชาตานาราเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถรา ตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราจิตตวันโตจิโนรสาชนันตาสีนเตเชนะอัคปังเคสุสันติตาลัตนังปุระโตอาสุวเมงคุลิมาตกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชตนังอาสิเสสามกาลจัติตาชินานานาวัฏสังยุตตาสัตตปกาลปกตาวาติปุตาติตชาตาปายาจัตปปัตวาอาเสสามินิยังจันโตอนันตาทินะเตสสาจะสโตเมสิเจนะสทาตพุทธปัทเรชินะปัทระมัจจุมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปรินุบังสเพเตมาภุริตาตปะเจมันโตสปุตโตสุรโภชินานุภาเวนะ ทิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะจิตตาริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาริโตตารามิจินะปัญชเรเต นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะมะอุปมาเถระตังแยสิทธิกูจะแก้ต้นอโอแก้ภาพยนตร์กิเตรุมิแก้อุปยนต์เป็นรูปคนและรูปโคกระทิงมหิงสาสัทธริปิปัสสุแก้รูปพยัคฆ์อสูรเสืองูจระเข้อันทำเล่และคนจับพระกษัตริย์แก้รูปทางอสูรแก้รูปทางนิกรแก้รูปกินรีและรูปกินนอนจัตตารโรอาวุธานิจะสาตาละสาวะทิลาวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังยะมนัสสนายนาวุธังอารวกะสัตุราวุธังจัตตารโรเกอาวุธานามือถือกระบองเหล็กแก้ปูนเพชรและหินแรงสสินิระแก้ตารางเหล็กทองแดงแก้งาแทงแก้ผงจากทุสามนิแก้ผ้าและพยัคฆ์ผ้าและพยนต์ทวนทั้งสิบสองคนทุกภาษาโมนอท่อพัดอักปูนแก้รูปแรงกาละเกลสุนัขอันเซงแซ่ สังวิทาปุยปะแก้อาถรรพ์ขนันผีผู้เป็นผีพายตายผงและตายหาแก้คุณ
เขาฝังลูกฝังรอยป่าช้าพิมพ์หน้าพิมพ์หลังให้บ้าให้ใบให้ใจร้อนรุนมัวเมากะขาตปะแก้ผีสารอันรักเขาทำให้หลงรักให้ชังให้คลั่งให้กลัวมัวเมาพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิแก้คุณคนมนโดนเทพพระมนทิพพระยามนและคาถาสุปฏิปันโนโลกัสสติแก้เขากระทำมาวิวาทยาให้พร่ำดำจวนปวนจิตปวนกายเป็นบ้าแก้คุณดอกจำปาแก้ม้าทะลายหืนพมมานาอุแก้คุณไม้ไรเอาลงดินอัปรายลงและต้นขึ้นเป็นเสนียเสียบแทงเกี่ยวและข้ามให้ยืดลึกสะพึ่งกลัวหนังหัวฟองสยองข้าวสมุหันไนยะสมุปตา กูจะถอนสิ้นทุกสิ่งอันตั้งแต่อาอาไปจนจบอังกูจะอ่านพระเวททั่วทั้งแปดหมื่นสี่พันปฐมขันธ์ก็ครับครบกูจะถอนสารพัดครูหมอเรียนทำเป็นกลยนต์ ฝูงผีไม่ทานทนเทพยดาอันรับสินบนก็กลับถอนเผาหนามอันเขาทำให้เลิกสูญหุบรูหุบรูหุบรูสวาหาย อิติปิโสวิเสเสอิติเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติอิ อิติปรปิตาติงสาอิติธรรมนุมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติโสจเตโมอิโมหันนยะสมุนติสุภกโตสีมากตังพัตเสมายังสมุหนิตโปเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนทุกครอนทาเคลื่อนยะเคลื่อนหลุดหาย สักกสะวชิลาวุธังเวสวรรณสักคทาวุธังยะมนัสสะนยนาวุธังอาลวกะทุสาวุธังนารายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะปัญจอาวุธาภัคคะภัคขาวิจุนังวิ นะถอนโมถอนพุทครทาเคลื่อนยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่นะถอนโมถอนพุทครอนทาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่นะเตชะสุโนมะปูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะปุพะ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 จงกลับไปทางนั้น พุทธังพุทโธอรหังธัมโมอรหัง สังโฆอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะมะอาอุปะมหาเถระตัมแยสิทธิกูจะแก้ต้นอโอแก้ภาพยนตร์ทิเจรุนิแก้ผูกพยนต์เป็นรูปขนและรูปโคกระทิงมหิงสาสัทธริปิปะสอุแก้รูปพยัคฆ์สิงเสืองูจระเข้อันทำเล่และกลจะพระกษัตริย์แกสัพเพยขาปรายันติมือถือกระบองเหล็กแก้ปูนเพชรไหลแรงสสิยุระแก้ตารางเหล็กทองแดงแก้งาแทงแก้กงจักรทุสะมะนิแก้ผ้าและพยัคผ้าและพยนทวนทั้งสิบสองคนทุกภาษาโมนอท่อพัดอปูนแก้รูปแรงกาและเกี้ยวสุนัขสิงแซ่สังวิทาปุกะยะปะ กูจะถอนสิ้นทุกสิ่งอันตั้งแต่อาอาไปจนจบอังกูจะอ่านพระเวทถ้วนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ครับครบกูจะถอนสารพัดที่ครูหมอเรียนทำเป็นกลยนต์ ฝูงผีไม่ทานทนเทพพยดาอันรักขุนบนก็กลับถอนเผาหนามอันเขาทำให้เลิกสูญหุลูหุลูหุลูสวาหาย ยันทุนนิมิตังอวมังคลจโยจามนาโปสกุณสัสโทปาปะกโหทุสุปนังอากันตังอุทานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสโทปาปะกโหทุสุปนังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสโทปาปะกโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ นะไม่รู้โมไม่เห็นผู้ใดทำเข็นวินาสเมนตุนะไม่รู้โมไม่เห็นผู้ใดทำเข็นวินาสเมนตุนะไม่รู้โมไม่เห็นผู้ใดทำเข็นวินาสเมนตุสัมมากสัมไปสัมมาทางไหนสัมจงกลับไปทางนั้นสัมปติฉามิสัมตะพุทธังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลทะสังฆังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลตุพุทธังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลทะสังฆังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลตุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจะรูเปหิสิกตาเตจันตาลิเกวิมาเนตุเประเทจักาตุตรุนวะหาเนเกหวตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาจะละทะรุกเมยกคันธปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิตวัจนังสาธุโหเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยปทันตาธัมมัสสวนกาโลยปทันตา ธัมมัสสวนกาโลยปทันตา อิติโสภควายะมหาชานุทเวสมโนมรณังสุขังอนาธิปโตนะโมพุทธายะมุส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 ะ อิติปิโสวิเศษโสอิติโสสุพัฒนาโสอิติปิยาพุทธังโสอิติโสสังพุทธปิติปิติสัพพังวะพุทธังภวะกัตตังปตา อิติโสวิเศษโสอิติปิโสพัฒนาโสอิติปิยาพุทธังโส
สังฆัง อิติปิโสวิเศษโสอิติปิโสนามิอิติปิโสนาตังโสอิติโสตังปะติอิติปิโสวิเศษโสอิติปิโสนามิอิติปิโสนาตังโสอิติโสตังปะติอิติปิโสวิเศษโสนามิอิติปิโส สัพพะวิชิตังมังวิโสนะสัพพะตังตมะสาเนนาวิทังอาโลกังวิสาวิทังนารายะสะสัพพะวุธังปัญจอวิธานังวิเตสานุอนุภาเวนะปัญจอวิธา ปัคคะปะคาวิสุนังวิสุนาโลมามาเมนะพุทธสันติปัจจอหิวิโสตังสุสุสาวินะโขโมหอมที่คอนทาเคลื่อนยะให้มึงหลีกเลี่ยงออกจากธาตุทั้งสี่ ทำมาทางไหนสังจงกลับไปทางนั้น นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะมะโหธรรมาแก้ปัญญาแก้ต้นโอแก้ภาพยนตร์อีกนี้แก้ภูเขาเป็นลูกคนและลูกโคกระทิงมาถึงสาธารณะสตบีแก้ลูกพยัคฆ์สีเสือลูกจระเข้อันทำเอและคนจากภาษาพระพุทธเจ้า ตรงนี้ ยะมะจักเนนานุคังโสหะ อนุภาเวนะสัพพิยะสัพพะวันติมีผีตะบองแก้ผีแก้กสิยะตะบองตองแก้มาไฟแก้คนจับอุปามาแก้ภาพยาภาที่ลงท้วนทางสิบสองคนพุทธศาสนาหนึ่งนอท่อพัดหักหนึ่งแก้ลูกแรงไฟคนชนะหนึ่งแก้สังขาแก้การแก้อาถรรพ์ขนำผีโพงผีตายตายโหงและตายหา ไปแล้วตามไปมาได้ ที่จะถอนซึ่งทุกสิ่งอันตั้งแต่อาไปประสบทางกูจะผ่านเวทท่วงทับแบบมีสีขันมาทำมาขัดประทับทบกูจะขอสารพัดที่เรียนหมอเรียนทำเจเรียนเสือผีไม่ตายคนเทพดาอันรักทุกคนก็ขัดขอเผาลามหาสถานเทศสุขดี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 สวาหา นวะรังอรหังปิพระพุทธังพระธรรมังนวะรังอรหังปิพระธรรมังพระสังฆังนวะรังอรหังปิด้วยพระสังฆัง